นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เขาเขียนข้างรถว่ารถมหาสนุก
วันนี้เป็นครั้งแรกของผมนะครับ มารายการรถมหาสนุกนะครับ มาที่เชียงใหม่
วันนี้นะครับมาที่เชียงใหม่นะครับ แล้วบอกได้เลยว่านี่คือบ้านเกิดของผม
ไม่
ทำอะไร
ไล่เสียงครับ
ห่อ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 แสดงว่าไม่ชอบกินที่ร้าน
ห่อกลับบ้าน
ชอบห่อกลับบ้าน
แต่เนี่ยห่อสมัยคุณหอยวอร์มเสียงฮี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 
วันนี้ปริศนาของเราก็คือนักร้องประสานเสียงครับ
ฝากทุกคนนะคะ ติดตามรายการรถมหาสนุกด้วยค่ะ
ทุกวันเสาร์หกโมงเย็นช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ครับผม
รถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เขาเขียนข้างรถว่ารถมหาสนุก